ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีครับ พบกับรายการอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ครับ วันนี้เรามีเทคนิคในการทำวิดีโอง่ายๆ by อีหล่าลำดวนนะครับ มานำเสนอทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นการทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะสื่อความรักความคิดถึงส่งไปให้คนที่เรารักนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับ พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้นะครับคือแอปพลิเคชัน KineMaster หรือ KineMaster Pro Video Editor นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ตัดต่อวิดีโอบนสมาร์ทโฟน รองรับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ KineMaster มีความสามารถเทียบเท่ากับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทางคอมพิวเตอร์หลายๆ โปรแกรม เพราะว่ามีเครื่องมือต่างๆ มากมาย มีเทคนิคพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว การซ้อนภาพฉากหลัง หรือเทคนิคพิเศษอีกมากมาย แอปพลิเคชันนี้จึงเหมาะสมกับผู้ที่ ใช้งานใหม่ มีความซับซ้อนไม่มากครับ เมื่อทราบข้อมูลและความสามารถเบื้องต้นของแอปพลิเคชันนี้แล้ว เราไป ติดตั้งแอปพลิเคชันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้จะสาธิตการติดตั้งผ่านระบบปฏิบัติการ Android นะครับ โดยเราจะเข้าไปที่ Play Store หรือ Google Play พิมพ์คำว่า KineMaster จากนั้นนะครับกดติดตั้งได้เลย รอสักครู่จนกว่าจะติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้งนะครับ แนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะครับที่มีความเร็วหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราสามารถเข้าไปใช้แอปพลิเคชันได้เลย โดยกดที่ไอคอนแอปพลิเคชัน KineMaster ครับ เมื่อกดเข้ามาที่ไอคอนแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าคำแนะนำก็ให้กดตกลงครับ ต่อมาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อนุญาตให้ KineMaster เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์อุปกรณ์ไหม ให้เรากดอนุญาตนะครับ เพื่อที่จะสามารถเลือกไฟล์จากเครื่องมือถือของเราได้ จากนั้นก็จะเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ เทคนิคและวิธีต่างๆ สามารถเลื่อนดูโดยการปัดไปทางซ้ายนะครับ ก็จะมีเทคนิควิธีการต่างๆ มาแนะนำให้เราได้รับชมกันครับ จากนั้นนะครับก็กดเริ่มต้นนะครับ เพื่อ เราจะเริ่มต้นการใช้งานแอปพลิเคชันนี้ก็จะมาหน้าของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะขึ้น pop-up นี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ คือการใช้งานแบบถูกลิขสิทธิ์ โดยไม่มีลายน้ำและโฆษณา ท่านใดที่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถอุดหนุนผู้พัฒนาแอปพลิเคชันได้นะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ เราจะเริ่มทำวิดีโอโดยจะกดไปที่สร้างใหม่นะครับ ก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้คือการตั้งค่าวิดีโอของเราว่าเราต้องการให้วิดีโอของเรานำเสนอมาในรูปแบบของหน้าจอไหนนะครับ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ 16:9 นะครับ ให้เลือก 16:9 จากนั้นกดต่อไปก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เลือกแหล่งที่มาของรูปภาพหรือวิดีโอที่เราจะนำมาทำนะครับ โดยสามารถคลิกเลือกเพิ่มมาได้เลยครับ เมื่อคลิกเลือกแล้วนะครับ สามารถเลื่อนนะครับวิดีโอโดยใช้มือแตะที่ตัววิดีโอแล้วเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวา เมื่อเราเลือกวิดีโอแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาดังที่เห็น ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือต่างๆ ดังนี้นะครับ ปุ่มแรกนะครับคือปุ่ม media นี้ก็คือไว้เพิ่มวิดีโอรูปภาพที่เราต้องการ ปุ่มต่อมาคือปุ่ม Audio Audio ก็คือสามารถแทรกเพลงเสียงบรรยายต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ได้ ต่อไปจะเป็นรูปไมโครโฟนแบบนี้นะครับ เราสามารถบันทึกเสียงผ่านแอปพลิเคชันนี้ก็ได้ ต่อมาเป็น layer ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่จะใช้มาตกแต่งในวิดีโอของเราให้ดูสวยงาม ต่อมาจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ คือเส้นแสดงการอ่านวิดีโอว่าวิดีโอนี้อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อยู่ที่นาทีเท่าไหร่ วินาทีที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็เป็น layer วิดีโอนะครับ แสดงถึงวิดีโอหรือ layer ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือเสียงต่างๆ ที่เรานำมาใช้ในการทำวิดีโอนี้นะครับ ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับในการเล่นวิดีโอครับ หากเล่นไปแล้วเราต้องการหยุดวิดีโอนะครับ ให้กดที่ปุ่ม 2 ขีดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นเมนูที่เราใช้บ่อยๆ มาแนะนำทุกท่านกัน
ครับ ต่อไปจะเป็นการตัดวิดีโอนะครับ โดยให้ทุกท่านเลือกที่วิดีโอตรง layer ของเรา แล้วก็เลื่อนไปที่จุดที่เราต้องการตัดนะครับ จากนั้นให้กดที่วิดีโอที่เราจะตัดจะขึ้นเป็น สีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับเลือกไปที่กรรไกรนะครับ พอเลือกไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 option นะครับให้เลือกก็คือตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน แยกที่หัวอ่าน และแยกและแทรกเฟรมภาพนิ่ง ก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมจะเลือกที่ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน คลิปวิดีโอที่อยู่ด้านขวาของหัวอ่านก็จะหายไปครับ ต่อไปครับเราจะเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอของเรานะครับ ในขณะที่เปลี่ยนช่วงของวิดีโอ ก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากมาให้เลือกหลากหลายเลย ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ พอเลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้แล้วนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก พอติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนฉากแต่ละฉากนะครับต่อไปนะครับเราจะใส่ตัวหนังสือในวิดีโอของเราให้ไปที่ Layer แล้วไปที่ตัวอักษรครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดตกลงครับ ก็จะได้ข้อความมาแบบนี้นะครับ สามารถย่อขยายได้นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งของข้อความได้ สีของข้อความอาจจะกลืนกับวิดีโอของเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยไปที่สีขาวตรงนี้นะครับ พอคลิกเลือกนะครับ ก็จะมีเฉดสีให้เลือก เมื่อเลือกได้แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ต่อไปครับเราจะแทรกเสียงดนตรีใส่ประกอบวิดีโอของเรานะครับ ให้ไปที่ Audio นะครับ ถ้าเรามีเพลงจากเครื่องเราอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ โดยการกดบวกครับ เพลงก็จะเข้ามาที่วิดีโอของเราครับ เมื่อเราแทรกวิดีโอข้อความและเสียงประกอบต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการบันทึกวิดีโอของเรานะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาอย่างที่เห็นนะครับ ความละเอียดตอนนี้ตั้งไว้ที่ FHD 1080p frame rate อยู่ที่ 30 frame rate เลือกบันทึกได้เลยครับ เลือกไปที่บันทึกเป็นวิดีโอครับ จากนั้นแอปพลิเคชันก็จะทำการรวมไฟล์ทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนนี้อาจใช้ระยะเวลานานนะครับ ก็ให้ทุกท่านรอสักครู่หนึ่ง เมื่อบันทึกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ วิดีโอของเราก็จะอยู่ทางด้านขวามือ สามารถกดเพื่อเล่นได้เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ส่งความรักความห่วงใยแทนใจไปให้คนที่เรารัก ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด หรือที่ใด ๆ ก็ได้นะครับ สามารถสาธิตการทำอาหาร หรือการประดิษฐ์ต่างๆ หรือว่าจะรีวิวสินค้าก็ได้ครับ สัปดาห์ถัดไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนอเรื่องราวอะไรนั้น โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ